kk's diary วันนี้ ไปไหนคะ
จะไปเดินเล่นตลาดดอนหวายกันนะครับ
พี่เฟรมพาหนูไปเที่ยว
ไปเดินตลาดดอนหวาย
ใช่ พี่เฟรมจะพาหนูไปคาเฟ่ด้วย ไปถ่ายรูป
Yeah นี่รอจนฝนหยุดแล้วจะกว่าจะได้ออกมาแต่เที่ยง นี่จะแก้ตัวให้นะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่ฝนตกเลยไม่ได้ออกไม่ได้เกี่ยวกับแบบแต่งตัวนานหรือว่าอะไร
ออกช้า ออกช้าหน่อยเลยว่าฝนตกนะ เรามาดูกันนะครับหิวข้าวมากเลยมื้อแรกเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ไปหาอะไรกินตลาดดอนหวาย
Yeah.
Let's go. ถึงแล้วนะคะ ก็คือบ้านเราอยู่ตรงนี้แต่ว่าเขาพาเรามาจอดรถที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่เห็นคุ้นเลย นี่แบบ
งงอะดิงงอะดิ
ตอนเด็กๆเกิดมาก็คือแบบเดินตลาดน้ำวัดดอนหวายแล้วนะ
ตอนเด็กเกิดมาก็
เข้าใจว่า
แม่ลอยแม่ลอยคลองมาอยู่ เจอ ขึ้นมาตรงดอนหวายเนี่ย
<sighs> ทำมาเป็นแบบเด็กเด็กถิ่นแบบรู้ทางอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย
เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวเจอกันในร้านข้าวดีกว่าไปดูกันมากินร้านไหน
อ่าหน้าตาดีชิมฟรีลูกไม่รับเสียน้ำใจ
อ่ะเร็วรับเร็ว
หล่อสวยจังเลย
เร็วรับเร็ว
ลูกชุบอร่อยลูกพอหล่อมานี่ไม้ทิ้งนี่ลูก อยากรู้อร่อยไหมพี่บ้ายอ
ครับ เฮ้
คนนี้หน้าเหมือนดาราที่เป็นดาราผู้ชายที่ว่าชื่ออะไรนึกไม่ออก
ขอหาหน้าเลย
จ้ะหน้าดาราไม้ทิ้งลูก
ขอบคุณครับ
อ่าให้กิน
มาตรง มานั่งริมน้ำนะคะ มานั่งแพมานั่งแพ
อืมเดี๋ยวนี้มีนะ
ปลาตูเลอร์
เป็นปลา ว้าว ถ่ายใต้น้ำป่ะโทรศัพท์
โทรศัพท์กันน้ำพอดี
เราไปดูการสั่งอาหารก่อนนะครับ มาแล้ว ข้าวมา อร่อยไหมครับ มานี่มากันกี่คนเนี่ย
ขอโทษที่สั่งเยอะ
โอเคเราไปกินกันดีกว่า เริ่ม
กินอิ่มแล้วนะคะ ได้ไอติมเขย่าเขย่าอะ
อิ่มมากๆเลย
ไป เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปไหนต่อ เดินนี่ต้องแบบดูหัวด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟรมจะกลับไปซื้อร้านลูกชุบคุณบ้าง
พูดไปเรื่อย เดี๋ยวตัดยากหรอก
ก็คุณป้าเขาจำหน้าได้นะ เอ้า จริงไหม
เอาเดินดิ่งเหรอ
เดินดิ่งเหรอ โอเค โอเค เราเดินนำนะ ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะคะ ออกจากวัดแล้ว เราไม่โดนคุณป้าลูกชุบเรียกนะ เราใช้ความไววิ่งหนีมา
ใครวิ่งเร็วสุด
<laughs> รอดมาได้นะ แต่ว่าคุณป้าลอตเตอรี่เรียกด้วย <laughs> คือพี่เฟรมบอกทุกคนว่าแบบ เดี๋ยวผมเดินออกมานะคะ เดี๋ยวผมเดินออกมานะคะอย่างเงี้ย
เขาชมเราเป็นดาราเนาะ ราศีมันจับผมว่า
ก็ก็ก็คนมันหล่อทำไงได้
เออชีวิตใช้ชีวิตลำบากเลย
ได้แล้ว
เราพูดอะไรทีเดียว
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปคาเฟ่กันนะทุกคน ชื่อ The Three Little Pigs คาเฟ่แบบ feel แบบต้นไม้ต้นไม้นะ หนูยังไม่เคยลองไปเลยขนาดบ้านอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองไปกันนะ ทะลุซอยดอนหวายไปได้เลย ว้าวมาก ไปเจอกันที่คาเฟ่
โต๊ะด้วย อยากนั่งโต๊ะไหน นั่งได้หมด มีหลายโต๊ะดูก่อน
สบายไหม หลับเหรอ
อะไรนะ
โชว์เหนียงเหรอ อัญชันมะนาวกับน้ำผึ้งมะนาวนะคะ
โอ้ บรรยากาศแน่นอนมากครับวันนี้
ร้านชิลมาก
บรรยากาศสุดยอดมาก
อ่ะชิมเร็ว อันไหนอร่อยกว่า อันนั้นตกเป็นของหนู อันน่ะ
อ้าว
อืม เปรี้ยว เปรี้ยว
ต้องมีใบนี้ ต้องมีอย่างนี้อันหนึ่งด้วย
อืมเปรี้ยว
ทำไมก็
มะนาวมะนาวเหมือนกันเลย
ไม่น่าพูด
เอาเอาชิมอันนี้
โอ้
โอ้
สบายซะ ว้าว
น่ากินเลยบิงซูสตรอเบอรี่ จะกินแล้วนะครับ นี่จอดรถแล้วถึงวัดแล้วนะคะ
หลังจากที่เรากลับมาจาก
วัดไร่ขิง
Little Pig
ใช่ Three Little Pigs ใกล้กันมากเลยนะ อยู่แบบปากซอยวัดไร่ขิงพอดีแล้วก็เข้ามาเที่ยวงานวัดต่อ มีถึงวันที่สิบสี่อ่ะ
นี่เราก็เลย
วันนี้วันที่สิบแล้ว
มา survey กันซะหน่อย
ใช่ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง คนเยอะมาก
เยอะมากนะฮะ ยิ่งใหญ่มากนะฮะ ไม่รู้จะเดินไปทางไหนก่อนดีเลย ชอบ มีอะไรบ้าง แล้วนี่นี่มีด้วยเหรอนี่
นี่เดินมาโซนของเล่นแล้วให้ให้ดูชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ใหญ่มาก
ใหญ่จนไม่กล้าขึ้นนะ เอ้ยแต่มันช้าจัดนะ นี่มันทำงานอยู่เลยเนี่ย
ดูดี
อยากปาโป่งว่ายิงปืนโชว์อย่างเงี้ย ให้ตุ๊กตาหนูตัวนึงเงี้ยโอ้โหเคยดูหนังหรือเปล่า
เดี๋ยวทำให้ดู
กระต่าย ตัวเท่าหมู ยิงกลางเลย
นี้หน่อยไม่ได้ เชียวหัวคนนั่ง
ตีนเตะ เราก็กำลังเดินกลับแล้วนะคะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ความ ไม่ใช่ ความความฝันที่จะได้ตุ๊กตาไม่มีแล้ว เพราะว่าไม่มีปลาโป่งปลาเป้าอะไรเลย
หาไม่มีเลยนะครับป้าเป้า
ใช่ เดี๋ยวเดินกลับรถกันแล้วเนี่ย ร้อนแล้ว เหงื่อแตกอะ
ไม่แตะ อ้าวอยู่บนรถแล้วนะครับ ก็ออกจากวัดไร่ขิงกันนะครับ ตอนนี้เราได้ เป็นบันเดกันด้วยทางกลับบ้าน
ใช่ปิดจบ vlog แล้วเราหาปลาโป่งไม่ได้ คนเยอะมากร้อนกลับบ้านร้อน
ใหญ่มากตลาดใหญ่มากนะครับ
โอ้โห
งานวัดไร่ขิงนี้ถึงวันไหน
งานวันแรกขิงใหญ่จัดถึงวันที่สิบสี่
ถึงวันที่สี่นะครับยังมาเที่ยวกันได้นะครับ ก็คลิปจะออกไปก็
ปีหน้าแล้ว
ปีหน้านะครับคลิปคลิปออกไปพอดี
ไว้เจอกัน เค เค Diary Vlog คลิปหน้า บ๊ายบาย
So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it.